ปีนี้เพิ่งเข้าสู่ต้นเดือนกันยายน 2563 มีแนวโน้มสูงมากที่จีนจะต้องเจอกับซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่นที่ชื่อว่าไหเยี่ยนที่เคยทำนายเอาไว้เหมือนกัน ทุกอย่างมันสายไปหมดแล้ว ที่ไม่มีวิธีป้องกันพายุฝนที่ตกกระหน่ำทั่วโลก แต่จีนประเทศเดียวจะเจอหนักที่สุด พายุลูกที่ 11 มาเร็วกว่าที่คิด ส่วนลูกที่ 12 13 กำลังเริ่มก่อตัวทางตอนบนของเกาหลีเหนือ ที่เคยทำนายเอาไว้ว่าอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือทั้งหมดจะจมลงใต้น้ำไปพร้อมกับคนเกือบครึ่งเมือง แล้วพายุทั้งหมดจะเข้าโจมตีประเทศจีนทุกลูก ลากยาวไปจนถึงต้นปีหน้า มาลุ้นคำทำนายของอาจารย์เดชานฤนาถกันต่อ ส่วนลูกที่ 10 พายุไต้ฝุ่นไหเฉิน ที่กำลังเข้าสู่เซี่ยงไฮ้ เมื่อเห็นภาพดาวเทียมชัดๆ จะเห็นว่าอานุภาพการทำลายล้างนั้น มากกว่าพายุไม้สักหลายเท่ามาก จากแผนที่ดาวเทียมต้องมาลุ้นว่าไหเฉินจะเข้ามณฑลไหนของจีน แต่ไม่ว่าจะเข้าทางทิศไหนที่แน่ๆ แม่น้ำแยงซีจะมีมวลปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือที่อยู่ติดจีน พายุไหเฉินจะสร้างความเสียหายให้มาก แต่พายุลูกที่ 12 13 ที่กำลังก่อตัวทางตอนบนของเกาหลีเหนือ ที่จะเข้าจีนทั้งหมดนั่นล่ะ ที่เราจะเห็นความเสียหายของเกาหลีเหนือ แบบที่หลายคนจะต้องสังเวชใจอย่างแน่นอน ต้องรอให้เขื่อนยักษ์จีนแตกลงน้ำท่วมใหญ่ในรัสเซีย จากภูเขาหิมะละลายจะทำให้แผ่นดินจีนตอนบนทั้งหมด จมอยู่ใต้น้ำ ส่วนน้ำท่วมหนักในตอนล่างของจีนจะทำให้ลาวกับเวียดนาม หายไปจากแผนที่โลก น้ำท่วมหนักที่อินเดีย อัฟกานิสถาน บังกลาเทศ เนปาล พม่า ประเทศแถบนี้จะจมน้ำเกือบทั้งหมด ในแผนที่โลก เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ เมืองกว่า 80% จะจมอยู่ใต้น้ำ ญี่ปุ่นน้ำท่วมหายไปเกือบหมดประเทศ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย และ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ น้ำจะท่วมสูงถึง 10 เมตร ผู้คนจะจมน้ำตายหมด กรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล น้ำจะท่วมสูงถึงตึก 7 ชั้น แม่น้ำเจ้าพระยาจะกลายเป็นน้ำทะเลทั้งหมด ที่ถูกหนุนเข้ามาจากทะเลอ่าวไทย ผู้คนจะไม่มีน้ำกินและไม่มีใครรอดตายสักคน ส่วนจังหวัดชายฝั่งทะเลทั้งหมดของไทยทั้งหมด จะจมน้ำหายไปหมดทุกจังหวัดไม่มีใครรอดตายสักคน ส่วนประเทศในฝั่งยุโรปและสหรัฐอเมริกา จะต้องเผชิญกับสภาวะโลกร้อนที่สุด ที่มีอุณหภูมิสูงถึง 60 องศา คนพวกนี้จะถูกไฟป่าคลอกตาย และร้อนในตายจนเกือบหมดอย่างทุกข์ทรมาน ส่วนกลุ่มประเทศแอฟริกาจะถูกน้ำท่วมหนักและแผ่นดินทรุดตัวลงไปทั้งหมดทั้งทวีป ไม่เหลือแผนที่อยู่บนโลกสักประเทศ ในโซนแถบประเทศลาตินอเมริกา จะตายด้วยเชื้อโรคระบาดที่ไม่มีใครช่วยได้ ศพจะเหม็นเน่า อืด คละคลุ้ง ล้นทวีป การทำนายของอาจารย์เดชานฤนาถหลายคนอาจจะหัวเราะ แต่อย่าลืมว่าคำทำนายของอาจารย์เดชานฤนาถเกิดขึ้นจริงหลายครั้งแล้ว มนุษย์ทุกคนจะต้องได้เจอบทเรียนที่แสนเจ็บปวดที่สุดในตอนท้าย ไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ภูเขาไฟกว่า 3,000 ลูก ที่ทั้งสำรวจเจอและสำรวจไม่เจอ ใต้ท้องทะเลจำนวนมากจะเกิดการปะทุขึ้นมาพร้อมกัน และพร้อมใจกันส่งควันสีดำออกมาปกคลุมทั่วโลก ให้มืดสนิทที่กินระยะเวลาไปยาวนาน ซึ่งจะตรงกับคำทำนายที่ว่าฟ้ามืด 7 วัน 7 คืน ผลกรรมทั้งหมดเกิดจากมนุษย์และเทวดา บางบทพวกกายทิพย์ไม่มีศีลธรรมเต็มไปด้วยความโลภต่อการแสวงหาทรัพย์สมบัติโลก ยึดติดอยู่ในลาภสักการะ ไม่เอาธรรมของพระศาสดามาสอน มนุษย์บิดเบือนคำสอนของพระศาสดาทุกศาสนา เพื่อแสวงหาอำนาจให้กับตนเอง มนุษย์เบียดเบียนมนุษย์ ด้วยกันเอง กดขี่ข่มเหงกันเอง ผลิตอาวุธมาทำลายล้างมนุษย์และทำลายสิ่งแวดล้อมของโลก จิตใจตกต่ำและหยาบช้า พระสงฆ์องค์เจ้าไม่อยู่ในศีลธรรม ใช้หลักศาสดาและศาสนาเข็นฆ่าเผ่าพันธุ์ตนเอง มนุษย์มีมากถึง 7,000 ล้านคน และยังคิดจะออกลูกหลานขยายเผ่าพันธุ์ไม่จบไม่สิ้น ทรัพยากรธรรมชาติในโลกเหลืออยู่เพียงหยิบมือเดียว มาลุ้นกันว่า 7,000 กว่าล้านคนจะต้องตายลงไปสูงมากถึง 5,000 ล้านคนที่เหลืออีก 2,000 ล้านคนทั่วโลก ใครจะเป็นผู้รอดตาย ทุกอย่างมันสายเกินไปหมดแล้ว กลุ่มประเทศอาเซียนล้วนจดจำแผลที่เจ็บปวดได้ดี การกระทำของสีจิ้นผิงเป็นกลุ่มทุนนิยมจีนเดียวว่าตั้งแต่ประเทศไหนคบค้าสมาคมกับทุนจีนในยุคของสีจิ้นผิง เริ่มจากคำว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร การหลอกลวงและให้ข่าวเท็จมาตลอดของผู้นำจีน ในเรื่องข้อตกลงเรื่องเขื่อนจีนที่มีผลกระทบอย่างรุนแรงของประเทศอุษาคเนย์ที่อยู่แม่น้ำโขง เห็นจะมีแต่ประเทศเดียวเท่านั้นในอาเซียน ที่ดูไม่เดือดร้อนอะไรเลย คือไม่ว่าจะหาข้อตกลงร่วมกันเท่าใด ในกลุ่มประเทศอาเซียนที่ใช้แม่น้ำโขงร่วมกัน จีนก็ไม่ยอมฟัง แถมยังทะลึ่งออกข่าวเท็จอีกว่า เขื่อนจีนช่วยกักเก็บน้ำช่วยประเทศอยู่ใต้น้ำโขง ด้วยการมีน้ำใจระบายน้ำจากเขื่อนจีน ในช่วงหน้าแล้ง ไม่ว่าสมาพันธ์ลุ่มแม่น้ำโขงจากประเทศต่างๆ เจอคำพูดของจีนแบบนี้ทุกคนต่างพากันส่ายหัวกันหมด แล้วมาลุ้นกันต่อยาวๆ สงครามจีนกับสหรัฐ กับกลุ่มพันธมิตร สงครามจีนกับพระเจ้า และคำทำนายของน้ำท่วมโลกที่จะเกิดขึ้นจากจีนก่อน เมื่อจีนพังพินาศลงหมด จีนต้องเจอกับพายุทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายอย่างหนักแล้ว โดยการเรียงตัวของแต่ละพายุเข้ามาถล่มโจมตีจีนอย่างไม่ปราณี และสร้างความเสียหายอย่างหนักมาแล้วหลายครั้งหลายครา หากคราวนี้พายุทอร์นาโดเกิดก่อตัวขึ้นใต้แม่น้ำแยงซี บริเวณเขื่อนยักษ์สามผา ให้วาดภาพเอาเอง อะไรจะเกิดขึ้นกับเขื่อนยักษ์สามผา ถ้าเจอพายุฝนหนักๆ หลายครั้ง หลายครา ซึ่งประเด็นที่ทำให้เขื่อนยักษ์จีนแตกลงจริงๆ มีเขาว่าเราอาจจะได้เห็นไม่เกินเดือนตุลาคม 2563 นี้ คือภาพดาวเทียมจากภาพพายุเฮอริเคนที่ก่อตัวลูกใหญ่มหาศาล ที่คาดว่าจะเรียงตัวกันเข้าถล่มจีนอย่างไม่ยับยั้งมือ